เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ อ่าในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการปลดล็อก mikrotik ที่เป็น อ่า เอ็กซ์ แปดหก นะครับ หากเราใช้งาน เอ็กซ์ แปดหก นะครับ เขาจะให้เราใช้งานได้เพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับ เสร็จแล้ว bandwidth ของเขาก็จะตกลงไปนะครับ จึงทำให้เราไม่สามารถใช้งาน mikrotik ได้ในความเร็วที่เราต้องการได้นะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูวิธีการปลดล็อกกันเลยนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้าผมก็ได้พาเพื่อนๆไปทำการติดตั้งเราเตอร์ mikrotik ที่อยู่บน Proxmox นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆอยากทำการติดตั้งก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ เรามาเริ่มวิธีการปลดล็อก เอ็กซ์ แปดหก ของ mikrotik กันเลยนะครับ อ่ามาที่ระบบปฏิบัติการ Windows ของผมเช่นเดิมนะครับ อ่าขออนุญาตขยายเต็มจอเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ในระบบปฏิบัติการ Windows นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์ mikrotik ได้นะครับ อ่าหากเราเข้าใช้งานในครั้งแรกนะครับ อย่างที่บอกเราจะต้องทำการสร้างรหัสผ่านอะไรใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ทำการสร้างรหัสผ่านอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ license ที่เราใช้งานนะครับ อ่ามาดูที่ System นะครับ แล้วก็ อ่าในส่วนของ license ตรงนี้นะครับ license ตรงนี้นะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับว่า เราใช้ license ว่าเป็นของ เอ็กซ์ แปดหก หกสี่ หรือว่าจะเป็น อ่า CHR นะครับ อย่างที่เราเห็นนี้นะครับ มันจะเป็นของ เอ็กซ์ แปดหก หรือ หกสี่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อก license นี้นะครับ ให้เลเวลตรงนี้นะครับ จากที่เป็นเลขศูนย์นะครับ ให้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ พร้อมกับเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ อ่า ให้เราไปที่หน้าเว็บ mikrotik นะครับ อ่า แล้วก็ให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่สอนเพื่อนๆทำการล็อกอินนะครับ เดี๋ยวก็หากคลิปที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการล็อกอิน อ่า น่าจะเป็นคลิปของ CHR นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูเช่นกันนะครับ อ่า ในตอนนี้ผมจะทำการล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ อ่า เรามาดูวิธีการสร้างไฟล์ demo นะครับ อ่า ในส่วนของเราเตอร์ที่เป็น เอ็กซ์ แปดหก นะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ที่เป็น อ่า router key นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่ make a demo key นะครับ อ่าในการทำ demo key ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกอยู่นะครับว่า อ่า license นี้นะครับ เราสามารถใช้ได้อ่าระยะยาวเลยนะครับ เพียงแค่เราจะไม่สามารถใช้งานในส่วนของ support ได้นะครับ อ่าก็อันนี้เป็นเงื่อนไขที่บอกไว้นะครับ อ่าสิ่งที่ทำได้นะครับ ก็สามารถทำ พี พี ที พี นะครับ พี พี โอ อี Q เน็ต นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีให้เรานะครับ ก็เพียงแค่ไม่สามารถใช้ในงานในส่วนของพวก Wireless นะครับ ไม่สามารถทำการอัปเกรดเวอร์ชันได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เวลานะครับไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ไม่มี support อะไรนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นพื้นฐานของการทำ demo นะครับ อ่า แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ หากเพื่อนๆอยากจะใช้งาน เราก็ไม่ได้ต้องการ support อะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราเพียงแค่ต้องการให้ bandwidth ของเรานั้นมันวิ่งได้เต็มท่อนั่นเองนะครับ อืม อ่า demo key นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อ่า ใส่ซอฟต์แวร์ ไอ ดี ของเรานะครับ ซอฟต์แวร์ ไอ ดี มาจากตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ให้เรา Copy มาได้เลยนะครับ กดขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ อ่า มาที่ mikrotik อ่านำ software key มาวางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ Generate นะครับ เมื่อเรา Generate เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ software key ขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมไม่ได้ส่ง software key ไปที่อีเมลนะครับ ผมจะนำ software key นี้ไปวางใน Notepad นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง dot key นะครับ อ่า เพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเปิดอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า มาที่ Notepad นะครับ อ่า new text document ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็นำคีย์ที่เราได้มาวางนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟไฟล์นะครับ เลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ save as อ่า ตรงนี้นะครับ ให้เรานำชื่อคีย์นะครับ มาใส่ไว้นะครับ เพื่อให้เราไม่หลงนะครับว่ามันเป็นคีย์ของอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีผลในตอนที่เราต้องการจะอัปเกรดคีย์ของเราให้เป็นคีย์แท้นะครับ อ่า save as ใหม่นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น demo ไว้นะครับ อ่า demo แล้วก็ใส่ชื่อคีย์ แล้วก็ใส่ dot key นะครับ key ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ Save as Type นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น All นะครับ โอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถจะนำคีย์ตัวนี้มาอัปเกรดลงบน mikrotik ได้แล้วนะครับ อ่า เวลาเรามีปัญหานะครับ ในตอนที่เราจะอัปเกรดคีย์ของเราให้เป็นคีย์แท้นะครับ เราก็นำ license key นี้นะครับ ไปใส่ อ่า ในช่องที่เป็นราคาได้เลยนะครับ อย่างเช่นสมมุตินะครับ ตอนนี้นะครับ ผมสร้างคีย์ชนิดนี้ขึ้นมานะครับ หนึ่งอัน และผมต้องการให้มันเป็นคีย์แท้ที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ ก็ อ่านำชื่อคีย์ของเรานี้นะครับ อ่า มาใส่ที่ อ่า ในส่วนของ license ราคา อ่า เราก็ อ่า เราก็จะนำ license ของเรานั้นนะครับ มาจัดการในส่วนของ อ่า ในส่วนของ อ่า license key ตรงนี้นะครับ ก็จะมีราคาบอกเรานะครับ เราก็เพียงแค่นำซอฟต์แวร์ license key ของเราเมื่อกี้นะครับ มาใส่ในช่องนี้ เราก็จะสามารถใช้คีย์ของเราในการ support ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็เดี๋ยวเรายาวไปไปนะครับ เรากลับมาที่เราเตอร์ของเรานะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็เมื่อเราทำการกด save ไปแล้วนะครับ เราก็ อ่า ได้คีย์นะครับ ที่เป็นหน้าต่างขาวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า มาที่เราเตอร์ mikrotik ของเรานะครับ กด import key นะครับ กดขึ้นมาเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วมาที่ desktop นะครับ อ่า ผมก็ demo นะครับ key นะครับ แล้วก็ open อ่า กด yes นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้งคีย์นะครับ ลงไปบนเราเตอร์ mikrotik ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มัน อ่า มันจะดับลงไปเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอสักครู่นึงนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อมันดับลงไปแล้วนะครับ เราก็เข้าใช้งาน mikrotik ของเราดูนะครับ อ่ะ สังเกตนะครับ เมื่อเรากลับเข้าใช้งานมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตในส่วนของเลเวลตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเลเวลหนึ่งทันทีนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถใช้คีย์นี้นะครับ ได้ยาวๆเลยนะครับ เพียงแค่ไม่มี support เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นการปลดล็อกความเร็วของ mikrotik X แปดหก หรือ X หกสี่ นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับนี้ผมเติ๊กกี้ ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ